บอกคนดูหน่อย
สิ่งแรกที่ ผม เลิกกินร้านนี้
เอ้า
เพราะว่าเขาไม่เหมือนเดิม
เลือกรสชาติได้เลยนะ
ได้ครับ เอาชาดำเย็นครับหย่อหย่อหย่อ
ตกใจหมดเลย
ยากเลยแกะไงวะ <laughs> เฮ้ยยากเลยทีนี้นะฮะ เกริ่นก่อนได้ไหมว่าเคยกินร้านนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว
เออ บอกเขาบอกคนดูหน่อย
สิ่งแรกที่ ผม เลิกกินร้านนี้
เอ้า
เพราะว่าเขาไม่เหมือนเดิม อันเนี้ยเป็นครั้งแรกในรอบ2 ปีหนึ่งที่กลับมาซื้อเพราะว่าต้องมารีวิวกับคุณ
เฮ้ย
เดี๋ยววะ
ไม่แต่ว่าเมื่อก่อนเคยชอบร้านนี้เหรอ
กินครั้งแรกอร่อยมาก
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
กินครั้งแรกดีมากอร่อยมากแต่แค่ พอครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยรู้สึกว่าเขาไม่เหมือนเดิมนะครับซึ่ง ก็เข้าใจได้แหละด้วยอะไรหลายๆอย่างแต่แบบว่าก็มันไม่อร่อยแล้วก็เลยไม่ซื้อแค่นั้นเองมันไม่ stable แล้วก็ให้เล็กลงด้วยนะครับ ผมกินตั้งแต่ ลูกเขายังไม่โตอ่ะ
จนตอนเนี้ย
เขาไม่มีลูกแล้ว
What the fuck เฮียอะไร โอ้โหผักล้วนๆ ผักล้วนๆผักล้วนๆเมื่อกี้ผักล้วนๆโอ้โห โอ้โห อันนึงขอดูไส้หน่อยดิ อันนี้สั่งอะไรไปเนี่ย
เยอะ original ทางร้าน
original นี่คืออะไรเป็นไก่หรือเป็นหมูหรือเป็นอะไร
เป็นไก่ ซอสตุรกีดั้งเดิม
รสชาติเป็นแบบไหนประมาณไหน เปรี้ยวหวานมันเผ็ด เค็มเนย
รสชาติเนี่ย เค็ม รสชาติเนี่ย
เค็มน้ำปลา
ออกเค็มเค็ม
เค็มเกลือ
เค็มนิ้ว
เบาจัง
ใจเย็นๆ กูกินอยู่กูก็เคี้ยวอยู่ก็ต้องมาได้คิดมุกเค็มอะไร
<laughs>
คือ นัว แต่ออกไปทางเค็มๆหอมแป้งหอมแป้งเหมือนเดิมนะแต่แค่ปริมาณทุกอย่างให้น้อยลงผมเลยไม่ชอบ
อืม เอาดีอันนี้เท่าไหร่นะ
60
60 บาท
แต่มีอีกเจ้าหนึ่งดีกว่านี้อีก
เอาถามจริงอันนี้คือเต็มสิบ เอาเป็นคะแนนนะเต็มสิบนะให้เท่าไหร่
เอาราคาปัจจุบันเลยนะเนี่ยวันนี้นะวัน
เอาตอนวันนี้เลย
นี้ที่กินเลยนะ
วันนี้นะ17 กันยา 2023
เต็ม10ใช่ไหม
อืม
ผมให้5
ห้าเอ้ยก็ถือว่าโอเคดิปานกลางไง
เต็ม10ให้5
เอ้าก็ถือว่าผ่านปะ
ผ่านมาเรื่อมๆโอเคใช่มันผ่านมาเรื่อมๆแบบว่า คิดถึงเคบับมากๆมากๆมากๆแล้วหาที่ไหนไม่ได้ก็ต้อง
แล้วอยู่ในโซนนี้
กินได้
คิดได้เว้ย
กินได้แต่แบบ5 ปีครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
โอ้โหนานไปเปล่า
นานๆครั้งไง
ไอ้เหี้ยโคตรนาน
ก็นานๆครั้ง
เอานี้เดี๋ยวเทียบกับที่คนดูน่าจะรู้จักอาเคบับข้าวสารอะ
โอ้เคบับข้าวสาร ผม ให้เป็นฟาวเลยเป็นฟาวเคบับ
คือไม่ใช่เคบับที่แท้จริงเหรอ
ไม่ใช่เพราะว่าตอนกินไม่มีสติ
อ๋อ
เหี้ยมันอะไร
อ๋อ อ๋อเออใช่
มีมะเขือเทศมายองเนสแม่งอร่อยหมดอะเอาสองซอสนี้แม่งโคตรติดบั๊กอะคุณลองกินดูดิกินมีอะไรก็อร่อยเอามาเลยบั๊กไงผมเลยบอกว่ามันฟาวแต่
เออ
ซีรีส์นี้เดี๋ยวพาไปกินแบบตอนยังไม่เมา
เออ
เดี๋ยวไปดูแต่วันนี้ เคบับหน้ามอศาลายาชื่อดังย่านศาลายา EP นี้60 บาทนะครับรสชาติตุรกีรสดั้งเดิมตุรกีนะ ราคา60 บาทเอาไป5 เต็ม 10อันนี้เราจ่ายตังค์เราพูดในมุมมองคนจ่ายตังค์ประมาณนี้
อ๋อ
จากคนเคยรัก
<laughs> ไม่แล้วถ้าเมื่อก่อนคือก่อน
จากคนเคยชอบ
ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนรสชาติมันให้อะไร
เขาไม่เปลี่ยนรสชาติ
อ้าวแล้วอะไรเปลี่ยน
วัตถุดิบ
ยังไงไม่ get แล้วงง
คือ เมื่อก่อน ไก่จะมีความนุ่มกว่านี้
อ๋อ
ซอสจะมีความฉ่ำกว่านี้เหมือนเขาลดอะ เหมือนลดลงอะผมไม่ชัวร์ว่าเขาเปลี่ยนอะไรแต่มันลดลงไม่เหมือนเดิม
จริงไหมเนี่ย
คนอยู่ด้วยกันมาหลายปีผมอยู่กับคุณมาทุกวันผมก็รู้วันหนึ่งคุณไม่เหมือนเดิม เอาถูกปะ
<laughs> อยู่กับกูทุกวันได้ไงเจอกันอาทิตย์ละครั้ง
เฮ้ยผมกินเคบับเกือบทุกวันผมกินเคบับเกือบทุกวันผมก็รู้ว่ามันไม่เหมือนเดิม
จริงว่าเมื่อก่อนนี่กินทุกวันเลยเหรอ
เอ้า ทุกวันมาหน้ามอผมกินตลอด
เออ
แต่วันนี้มาแล้วรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิม
มันไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เท่าที่ควร
อืมโอเค
ไม่ค่อย เหมือนไม่ได้ เท่ากับที่เคยได้
อ่า
ก็
ถ้าเป็นเวอร์ชันก่อนให้เท่าไหร่เต็ม10อ่ะ คือคุณชอบมากคุณเคยมาขายผมอะ
8 เนี่ยมีให้เห็น
ถึง8ด้วย
8มีให้เห็นแล้วคุณเดี๋ยวเอาคลิปนั้นมา insert ด้วยเคบับยาวกว่านี้
อืม คืออันนั้นคือยังไม่เปลี่ยนเหรอ
ใหญ่กว่านี้ ใช่
ที่เราเคยถ่ายมันตอนนู้นเลยอะนะ
ใช่อันนั้นคือเริ่มจะเปลี่ยนแล้ว
อ๋อ
แต่ผมรู้สึกได้ว่ามันเปลี่ยนแต่มันเปลี่ยนไม่มากแล้วหลังจากวันนั้นอะหลังจากนั้นใน2
ยังพอรับได้
เดือนอะผมไปกินอีก มันเปลี่ยน ก็ต้องยอมรับว่ามันเปลี่ยน
จบเลย
จบสำหรับผมนะแต่คนอื่นอาจจะชอบก็ได้ผมอาจจะเป็นส่วนน้อยก็ได้ใน
เพราะทุกวันนี้เขาก็ยังขายดีอยู่
การกินนะ ก็มีบ้าง
คนเมื่อกี้แต่เมื่อกี้เราไปต่อคิวเขาก็มีคนต่อคิวนะเว้ย
ก็มีบ้างก็ไม่รู้ว่าเป็นขาจรหรือขาประจำนะ
อ๋อ
ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันไม่รู้แค่รู้ว่าผมเคยซื้อผมเคยกิน ผมเคยชอบแล้วผมก็เคยแล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่าไม่ได้ชอบขนาดนั้นแล้ว
คนเคยรัก คนเคยรัก
คนอยู่ด้วยกันทุกวันทำไมจะไม่รู้เอาเดี๋ยวกินให้หมดแล้วก็เดี๋ยวไปที่อื่นกันประมาณนี้เดี๋ยวไปกินร้านโยเกิร์ตพี่เขา โอเคครับ
<laughs> เจ้าของร้านยกเกิดมา
โอเคครับ
อ่ะจัดไปดิ original
เอาโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ครับ เปรี้ยวมาตัดก่อนไม่เหมือนกันแต่แค่มีเปรี้ยว
ช็อตนี้แม่งโคตรแบบเต๋อนะว่าพลอ่ะ
อะไรวะ
โหช็อตนี้อย่างแบบเควนตินโคลาทิโน
อะไรวะเต๋อณัฐพลอะไรวะ อะไรวะเต๋อณัฐพล
ช็อตนี้นี่แบบว่า <tsk> บิลลี่ไอลิชอะ
อะไรวะบิลลี่ไอลิชอะไรวะ
ตอนแรกก็พูดชื่อกำกับพูดชื่อกำกับไม่ได้รู้จักอยู่สองคน
ไอ้ ช็อตนี้ไม่โคตรพจน์อานนท์อ่ะ อ้าวหนังไทยอ่ะคุณมุ่นหนังไทยเหรอ
เอาลุยครับอันนี้รีวิวโชว์ก่อนโชว์
ไอ้เหี้ย โคตรบินบรรลือฤทธิ์อ่ะ
กินรีบกลับรีบรีวิวหน่อยเลย
รถร้านเขามีหลาย แบบเป็น
หลายรสชาติ
มีทั้งเป็นเกล็ดน้ำแข็ง
ไอติม และ
โยเกิร์ตแต่ ร้านเขาคือโฮมี่โยเกิร์ตเพราะฉะนั้นเราเลยต้องซื้อโยเกิร์ต
ไม่มีซื้อโยโย่หักมุมหักเหลี่ยมเลยอ่ะ
มารีวิว อ๋อแล้วบอกให้กูเร็วๆ เอ้า
เอาเล่นเลยเร็ว
เราเลยต้องซื้อโยโย่พอใจยัง อ่ะ
เบาจัด
ไอ้เหี้ยกูเล่นอะไรก็ไม่สนับสนุนไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเอาเปลี่ยนผู้กำกับได้ป่าวะเอาไปลุยแล้วเลือกท็อปปิ้งได้3อย่างนะครับวันนี้ผมเลือกเป็น
อ่ะ อ่าได้แล้วได้แล้วเอาเลย
ตอนนี้นะครับผมเลือกเป็นในส่วนของ คอนฟิกนะครับ
คอนเฟก
แล้วก็ brown sugar นะครับ
บราวนี่
แล้วก็เป็นเรื่องของโอริโอบดนะครับถูกแล้ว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 
ครับผม
ไอ้เหี้ยยิงเป็นสามตับแม่งเงียบกริบรีบแดกดีกว่าโอเคลุย
เอาพอนี้พูดเลยมันต่างกับโยเกิร์ตถ้วยละ10 บาทยังไงเอาพูด
ต่างจากโยเกิร์ตนายทุนยังไง
เออใช้คำนี้ด้วยต่างจากโยเกิร์ตเซเว่นยังไงเอา เขาต้องบอกก่อนว่าอันนี้มันถ้วยละเท่าไหร่นะ
45
ท็อปปิ้งได้
3อย่าง
เออ
อ้าวข้อแตกต่างแรกเอาไม่นับท็อปปิ้งดีกว่าเพราะว่าท็อปปิ้งคุณอยากใส่อะไรก็ใส่ได้คุณไม่
อ่า แต่มันรวมราคาไปแล้วไงท็อปปิ้งอ่ะมันก็ต้องพูดป่ะ
แต่ถ้าคุณซื้อถ้วย10 บาทคุณซื้อท็อปปิ้ง อันละ5 บาท15รวมกันเป็น25ได้เยอะกว่าอีก
<laughs> อ๋อโอเคโอเคไม่ได้คัดท็อปปิ้งไปเลย
อ่ะงั้นเพราะว่าผมค้าท็อปปิ้งเลยอะ
เออ
ไปที่ประเด็น
อ่ะวันนี้ประเด็น
มีปัญหาอะไรกับกูบ้างมึงอะ
ไม่มีครับ แล้วเป็นเฮียอะไรอะไอสัตว์
เอา
อย่าตลกอย่าตลกอย่าตลก
หาเลย ใครยังไม่ดู insert ภาพโป๊ะโอเค
อืม อย่าตลกอย่าตลกอย่าตลก
เอ้ย
ของกู
เอ้ยไม่ใช่ ความแตกต่างนะครับ อันเนี้ยมีความหนืด ความเหนียวมากกว่า โยเกิร์ตนายทุน
โยเกิร์ตเซเว่น
อ้าวผมอุตส่าห์หลีกเลี่ยงเผื่อเขาจะเปลี่ยนใจมาจ้างเราบ้าง
อ๋อ
มึงก็ไม่เอาเลย มึงก็ไม่เอาเลยก็ เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าไงมีความหนึบความเหนียวมากกว่านายทุนหอมหวานเท่ากันไหมผมสำหรับตัวผมผมมองว่า นายทุนแอบหวานไปนิดนึง
แล้วนี้มันหวานแสบคอป่ะ
ไม่แสบคอมาก แต่แสบคอนิดนึง
แต่ เพราะว่านี้เป็นรสสตรอเบอรี่ด้วยนะไม่ใช่รส original
ใช่ใช่ที่เรียกสตรอเบอรี่มาเพราะวัดเลยเพราะว่าปกติผมกินนายทุนผมก็จะกินแต่รสสตรอเบอรี่
รสสตรอเบอรี่ รสสตรอเบอรี่ของทั่วไปคือกินปุ๊บหวานแสบคอเลยนะ กินปุ๊บหวานปั๊บ
อันนี้ก็คือเป็นสตรอเบอรี่แบบหวานตัดขา หยอกก็คือมันหวานแต่มันเป็นออกแนวหวานนวลไม่ได้แสบคอมากแต่ถามว่าแสบคอไหมถ้าคนไม่ได้กินหวานเลยแสบเลยคือมึงต้อง
ได้อยู่แซบอยู่
หารกับเพื่อน2คนนะอย่างน้อยไม่งั้นไม่ไหวหรือว่าเก็บกิน2วันเพราะว่าอันเนี้ยเก็บกินได้ตั้ง
อ๋อ 3 วัน
แต่ในทุนได้เป็นอาทิตย์นะครับ
แต่นั้นหมายถึงเปิดแล้วนะ
ใช่แต่เนี้ยคือ ก็เก็บไปเลยกินได้3วัน ประมาณนี้
โอเควันนี้จบรีวิวของสองวันนี้สรุปเคบับกี่คะแนน
เคบับ5คะแนน
อย่าลืมนะนี่เราตั้งตัวเป็น
ผู้สถาปนา
กรม เราสถาปนาตัวเองเป็นกรมมาตรฐานเคบับแห่งประเทศไทย
เคบับ ใช่ก็คือเป็นสถาปนาตัวเองเป็นเขาเรียกว่าอะไรผู้ตรวจสอบเคบับแห่งประเทศไทย
เออใช่คำนี้ดีกว่ากรมตรวจสอบเคบับแห่งประเทศไทย
เฮียแล้วมีแต่สัมภาษีก็ตรวจเงินตำรวจก็จับโจร
ไม่ใช่อะไรเอาที่พูดอย่างนี้เพราะว่าเราชอบกินเคบับ
ใช่
สด
แต่ถ้าร้านไหนที่ขายเคบับใหม่ๆที่เปิดมาเฮ้ยโอ้โหไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าอร่อยหรือไม่ ทักมาได้ DM มาได้นะเราพร้อมที่จะแบบว่า
ๆเออ
กินฟรีแต่ออกค่าน้ำมันให้หน่อยได้ไหมถ้าไกลมากอะไรอย่างนี้
ไม่แต่ถามว่ากินมาเยอะแค่ไหนต้องบอกก่อนว่ากินมาแล้วที่ไหนบ้าง
อ๋อ
กินมาที่ไหนแล้วบ้างเคบับที่บอกว่ากินเยอะจะตั้งตัวเองเป็น ไม้บรรทัดของคนอื่นเนี่ยฮะจะตั้งตัวเองเป็นแบบ
ผมพูดวันนี้พูดไม่หมดหรอกผมพูดจริงๆนะก็แปลว่าประมาณนี้แล้วกัน
สรุปมันก็ไม่ได้กินเยอะอะไรมากมายหรอก
คุณเอานิ้วมานับ คุณนิ้วมานับ
เอาละลองนับดิ
หน้ามอ
หนึ่ง เอ้าไม่มีแล้วเหรอ
มีแค่นี้แหละตังค์มีน้อยกินอะไรเยอะแยะ
โอเคประมาณว่าชอบกินเคบับจริงๆชอบมากชอบมาก
แต่ผมเดี๋ยว EP ต่อไปผมจะพาไปกินเคบับที่ผมเห็นว่า อันเนี้ย work จัด
เออ
ตังตัวเองเหมือนเดิม
เออ
ยังไม่มีงานจ้าง จ้างได้แต่ใน part อื่น
ในซีรีส์เคบับนะในซีรีส์เคบับนี่เดี๋ยวพาไปกินรอบหน้าจะเป็นร้านที่ไหนติดตาม
ใช่
แต่จริงๆที่นี่วันนี้ก็ต้องมีอีกร้านหนึงแต่เขาปิด
ใช่เหมือนกันก็ใช่เหมือนกันก็เดี๋ยวไปดู EP ถัดไปว่า
อ่า
มีอะไรให้กินบ้าง
โอเคสรุปวันนี้คะแนนเคบับหน้ามออารับไป
5 คะแนน
เต็ม
10
แล้วไป5เต็ม10คะแนน
ใช่
กับราคา
กับราคา60 บาท
โอเคโอเค
ไม่โอเคนะผมว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
โอเคครับกรมตรวจสอบเคบับแห่งประเทศไทยจบ การรายงานวันนี้สวัสดีครับ
You're so ambitious for a juvenile, but then if you're so
ก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ดูใน TikTok อย่าลืม เพิ่มเป็นวิดีโอโปรดและกด repost กดถูกใจให้ด้วยนะจ๊ะ
ถ้าดูใน Shorts
อยู่ใน Shorts ก็จ้างช่างไฟฟ้ามาดูตรวจสอบด้วยเฮีย
ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงไฟช็อตถ้าดูใน Shorts ของ YouTube
ก็กดไลค์
ที่เป็นคลิปสั้น
กดแชร์
คอมเมนต์
ได้
และเข้ามาดูคลิปเต็มด้วย
ได้
อ่า ถ้าดูในวิวอะ
ถ้าดูใน Facebook เป็นไง Facebook เป็นไง
Facebook ก็กดแชร์
เออ
คอมเมนต์กดไลค์
เออ เออ
กดหัวใจกดหัวเราะ
เออ แต่ถ้าดูใน IG อ่ะ
กดในชีวิตกดหัวใจกดคอมเมนต์กดแชร์กด
เออ เออ เออ
repost retweet
เออ เออ
Smart,
คนละแอปเจอกัน
tell me why are you still so afraid?
ครับ
Mm.